สวัสดีครับไปกับช่อง เซตโอนะครับวันนี้เราเริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อยู่กับเกม Free Fire เพิ่งเล่นครั้งแรก แล้วก็มีสุนัขจิ้งจอกเป็นเพื่อนเราด้วยแต่เราจะไม่เอานะฮะ เราจะเล่นกันเลย นะทุกคนเราจะเล่นกันเลย
แก้ว เจอ
รีเซ็ต รีเซ็ตก่อน
เออ
เออเดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งครับ เอ้ย โอเคได้ได้ได้แล้วได้แล้ว อ้าวเปิดมาก็เอาเลยเหรอวะ มาทุกคนเราจะไปลงตรงไหนดีนะ เปิดมาก็เอาเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหหน้าตาของเครื่องบินของเราที่เราดั้งมา โคตรเฟี้ยวครับลงสีแล้วกันนะทุกคน ใครเคยเล่นเกม Free Fire นี่ให้คอมเมนต์มาละ ว่าเราจะนะครับเจอเพื่อนกลางทางด้วยถ้าเรามี sniper นี่ผมชอบ sniper มากเลยนะฮะ โอ้ ตัวนี้เป็นปืนเต็มอะทุกคนผมต้องรีบลงก่อนรีบลงก่อน ปืนเต็มเลย ไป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 หยิบปืนทุกคนหยิบปืนทุกคน เอาเกาะก่อนเสริมเกาะก่อน โดนยิงโดนยิงโดนยิง ผมต้องไปเอาปืนก่อน ต่อยมันดีไหมวะต่อยเลยทุกคนต่อยเลยเออเออ เอ้า
Quadra kill.
โทษทีครับผมอาจจะกากหน่อยเพราะผมอ่อนในพวกนี้ เดี๋ยวเดินไปดู Skibidi Toilet อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม part หนึ่งของช่องดัฟฟักบูมด้วยนะเป็นกำลังใจให้เด้อ คนที่เล่นเกม Free Fire อยู่อะเป็นกำลังใจให้เด้อ ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหมีปืนติดตัวแค่กระบอกสองกระบอกอุ้ย เราต้องรีบไปก่อน กระโดดอืมอืมปืนเรามีสิบห้านัดเรายังไม่มีอะไรเลย เฮ้ย อันนี้มีอะไรไหม มา อยากได้อันนั้น อยู่ด้านในอาจจะมีปืนก็ได้โอ้มีปืนจริงๆด้วยทุกคน ลองวิ่งเข้าไป เอามันปิด อ๋อมาเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมทุกคน นี่คือเขตปลอดภัยนะครับทุกคน ตอนนั้นผมอ่อนแน่หมดแล้ว ไปดูกันค่ะอุ๊ยเจอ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  เจอว่ะ อุ๊ยอุ๊ยมีเลยดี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  หวานดีครับหวานหมู อุ๊ยมาแล้วขอบเขตโดมกำลังมา <coughs> เสียงผมจะไม่เอ้ยแปลกๆแล้วเพราะเป็นไข้ <coughs> ไม่เป็นไข้ละ <coughs> โอ้ ผมไม่ได้เป็นไข้นะ
ไม่เห็นพูดคนอื่นพูด
ผมไม่ได้เป็นไข้นะ
เปิดเปิดคนอื่นเปิดลำโพงคนอื่นด้วย
เออเปิดไม่ได้ เราจะยิงเพื่ออะไรวะเนี่ยก็เปลืองกระสุน
ที่จริงมันเปิดได้ไม่ใช่เหรอม่อน
ใช่เปิดได้ แต่เปิดไม่เป็นอะ
อ๋อก็เปิดตรงให้
แป๊บหนึ่งครับทุกคน คลิปเนี่ยจะไม่ยาวเท่าไหร่ลำบากคนตัดต่อ ก็คนตัดต่อจะแบบ บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำคลิปสั้นๆหน่อยดิ ตัดต่อโคตรยากเลยนะเนี่ยเนี่ย ทำไมแถวนี้ไม่ค่อยมีคนเลยวะ ถ้าแถวนี้ไม่ค่อยมีคนนี่ก็แบบไม่ได้บู๊เลยอะอยากลุยเดี่ยวบ้างวะ เราต้องฟาร์มของนะ พี่เจอรถเดี๋ยวเราเข้าไปเอารถนะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อน ไอ้ปืนพบเหรอไม่เอา
พกมันเป็นแมงมุมเลยแต่ว่าไม่ได้ตำมัน ห่วง
เอ่อปืนนี้มันใช้งานได้ป่าวะนี่คือปืนอะไร ปืน เอ็กซ์ หนึ่งแปด เหรอ วิขอบแคบจะมาแล้วทุกคน งั้นขอสักครั้งนะทุกคน ผมจะมาแว้นรถให้ทุกคนดูนะฮะแว้นรถในเกม Free Fire อ้าวโดนคนยิงแบบนี้ก็สวยดีครับ อยากเจอเด็กแว้นเก่าเหรอเด็กแว้นเก่านะ เออเด็กแว้นเก่าเด้อ มึงเคยเลยนะก็เคยเล่นไปแล้วแต่แต่ตอนนั้นไม่ได้อัดคลิป เคยอัดคลิปแต่เกมพวกนั้นอะ แต่ครั้งนี้เมามันดุเดือดเลือดพล่านแน่เออเออเออ เออ โดนเฮินฟ้าท้านรกกันมากอ่ะ ไม่อยาก กินแล้วน้ำพริกลงเรืออยากกินน้ำเกลือลงบ้านอ่ะ
คือมันบ้าน
เออใช่ ก็มาดิครับ เออเอ้ย ก็มาดิ แถวนี้ไม่ค่อยมีคนเลยว่ะเอ้ยเจอเครื่องบินเราเราน่าจะสอยเครื่องบินร่วงเลยนะ มาดิครับ
ได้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 
แหวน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 ขอเหินฟ้าท้านรกกันบ้างดิ เฮ้ยตรงนั้นมีโดมตรงนั้นมีโดมถ้าเราออกเขตโดมนี่เรา ตุยอะ ตุยยังบอกไม่ถูกอะ ทำไมเราไม่ไปบู๊กับคนอื่นบ้างวะ เออ เดี๋ยวต้องไปก่อนนะ ขอเหินฟ้าท้านรกก่อน
มาเชื่อ
สงสัยไอ้พวกกากนี้ไม่อยาก ตัว ไอ้พวกเนี้ยตัวเท่าลูกหมาเนี่ย
โอ้โหที่เป็นจ่า
ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวก คนที่เล่นเกมอยู่เนี้ย ที่แบบมันชอบกวนคนอื่นอ่ะ ในภายในเกมน่ะจะตัวสูงเท่าเราแต่ในชีวิตจริงอ่ะตัวเท่าลูกหมา อยากหาอยากหาเรื่องหาลูกปืน
หาเรื่อง
โดนหาเรื่องอ่ะโดนหาเรื่องอยากหาเรื่องคนอื่นบ้างอ่ะ
อ๋อได้ยินเสียงเธอก็ได้นะ
เอ้ย ไม่ได้เปิดไมค์นี่ ไม่ได้เปิดไมค์ ใช่ทุกคนเราสามารถด่าเขาได้เพราะเราไม่ได้เปิดไมค์
ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่แต่แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ดูผมอยู่นี่ เขาเป็นหนึ่งในคนที่เล่นเกมในนี้บ้างอ่ะ ผมนี่งาน งานนอกเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรบงเหินฟ้าท้านรกอยู่จ้า ทำไมเราขับรถเร็วขึ้นวะ
อยู่บ้านเธอแค่ครึ่งชั่วโมง
เออเล่นกับเพื่อนนะคะเอ้ย
หา
อืม
แต่คือห้ามเข้า
ไม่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 ได้เล่นเพราะ เพราะเราเพิ่งโหลดเกมมาวันนี้แล้วเราก็เล่นสองตา แรงไม้อยู่เลยเนี่ยไม่ได้แรงอะไรเลยโอ้ยพวกบ้านี่ ฮึ ใคร เล่นได้ไอ้พวกที่เล่นเนี่ยกระจอกจะตาย
เอ้า ไม่ได้ อันนี้อ่ะ
ฮึ
ไข่ดาว
เราเนี่ยอย่าพูดเยอะ ไม่ใช่ เขาเนี่ยอย่าพูดเยอะ คนที่มาพูดแทรกอย่าพูดเยอะ ไม่ใช่เขานะ เราอย่าพูดเยอะ เดี๋ยวคนตัดต่ออาจจะเป็นลมก่อนก็ได้ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้น ถ้าตายเราก็จะจบคลิปเลย ไม่มีคำว่า เลิกอ้าวโอ้อ้าวอ้าวอ้าวไม่มีคอโดด้วยนะ อุ๊ยอุ๊ยอ้าว แต่ครับทุกคน เราไปดูเออไอ้เพื่อนผม กำลังเหินฟ้าท้านรกกันนะครับทุกคน อันนี้อันนี้ยังไม่ได้เปิดเอาจริงนะคะเปิดเอาจริงไอ้พวกนี้กลายเป็นหมาหัวเน่าเรียบแน่ บอกเลยนะถ้าถ้าผมเปิดเอาจริงอะ ดูมันดูมันดูมัน อันนี้ผมยังไม่เคยอันนี้ผมยังไม่ได้เปิด ซุปเปอร์ไซย่าเลยนะถ้าเปิดซุปเปอร์ไซย่านี่พวกแกได้เละเป็นขี้แน่ดูพวกมัน เราจะลองเล่นอีกครั้งดีไหมวะ เล่นอีกครั้งนะครับทุกคน ว่าเราจะเหินฟ้าท้านรกกันอีกครั้งหนึ่ง
Killing spree.
อือหือ เราแพ้อะ เราไม่เคยแพ้เลยนะ เป็นครั้งแรกที่ได้แพ้ มาเริ่มใหม่ตานี้เป็นตาสุดท้าย เราเราจะแบบทำชิวๆไม่เปิดเอาจริงหรอกเพราะถ้าเปิดเอาจริงเดี๋ยว เดี๋ยว จี เอ็ม ก็หาว่าเราโกงแล้วเราก็โดนแบนอีก โดนแบนก็คือไม่ได้ไม่ได้เล่นเกมหลายวันเลย โอ้ยเดี๋ยวเนาะ จริงทุกคนอาจจะไม่ให้ผมเล่นเกมหาเรื่องคนอื่นแบบนี้ได้ เพราะเพราะถ้าผมอยู่ก็หาเรื่องคนอื่นเหมือนเดิมนั่นแหละ ลงมาเลยฮะ หอนาฬิกาแล้วกันนะทุกคน หอนาฬิกาอยู่ใกล้สุด ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ พอดีมันชอบเด้งอ่ะทุกคน อาจจะแหลกๆนิดหนึ่ง เอ้ย อาจจะแหลกๆนิดหนึ่งนะทุกคน อ้าว อะ เออจะได้บูอยู่เลย ออกเกมซะแล้ว ออกเกมซะแล้ว จะได้บู๊อยู่เลยทุกคน งั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์มาเยอะๆ อยากทำอะไรนะครับ ก็เดิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ช่อง Free Fire ด้วยล่ะ อย่าลืมไปเที่ยวสงกรานต์นะ ปีหน้าสงกรานต์ Free Fire สนุกมันแน่ คราวหน้าเจอดีแน่ บ๊ายบาย เจอกัน ไอ้บ้านี้แกตายแน่ คราวหน้าแกไม่รอดแน่